สำหรับบ้านในวันนี้ค่ะโบพาทุกท่านมาอยู่โซนน้ำแพร่อำเภอหางดงค่ะ ซึ่งตัวบ้านเป็นบ้านสไตล์โมเดิร์นมาพร้อมกับสระว่ายน้ำส่วนตัวนะคะ ที่สำคัญอยู่บนที่ดิน 1 ไร่ 73 ตารางวา ฟังก์ชันบ้านค่ะ 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำนะคะ อยู่ท่ามกลางธรรมชาติจะไปยังโซนแกรนด์แคนยอนนะคะ เดินไปเพียงแค่ 300 เมตรเท่านั้นเองค่ะ บ้านหลังนี้จะสวยงามแค่ไหน เดี๋ยวตามโบมารับชมกันได้เลย แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมโบขอฝากทุกท่านนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดบ้านสวยๆในจังหวัดเชียงใหม่ส่งตรงจากช่องเราค่ะ ตอนนี้โบอยู่ด้านหน้าบ้านนะคะ คุณผู้ชมซึ่งตัวบ้านของเขานะคะ จะหันหน้าไปทางทิศใต้ค่ะ ตัวบ้านนะคะก็จะออกแบบเป็นแบบสไตล์โมเดิร์นเลยนะคะ เป็นโทนสีเทาสีดำนะคะ แล้วก็ดูแล้วนะคะไม่เบื่อเลยค่ะ คุณผู้ชม แล้วก็ด้านนี้นะคะก็จะเป็นรั้วกำแพงบ้านนะคะรั้วกำแพงบ้านก็สูง 2 เมตรเลยค่ะ คุณผู้ชม แล้วก็ตรงด้านนี้นะคะก็จะเป็นทางเข้าเล็กนะคะ ด้านนี้ก็จะมีตัวของกระดิ่งนะคะ หน้าบ้านไว้ให้ครบพร้อม แล้วก็ตัว ของทางเข้าหลักก็จะอยู่ทางด้านนี้นะคะรั้วประตูนะคะก็ติดตั้งเป็นรั้วประตูรีโมทอัตโนมัติไว้ให้ครบพร้อมเลยนะคะแล้วก็ด้านขวานี่เช่นกันนะคะก็รั้วนะคะกำแพงเนี่ยสูง 2 เมตรเลยนะคะและพื้นที่ของโรงจอดรถนะคะถัดเข้ามาค่ะพื้นที่โรงจอดรถนะคะก็จะทำจากพื้นวัสดุคอนกรีตพิมพ์ลายค่ะโรงจอดรถด้านในนะคะเราสามารถจอดได้ถึง2คันสบายๆเลยค่ะคุณผู้ชมนะคะตรงด้านซ้ายด้านนี้นะคะก็มีพื้นที่กว้างขวางเลยนะคะมีพื้นที่ไว้เก็บขยะตรงด้านนี้ได้นะคะที่ทิ้งขยะก็จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวโบพาคุณผู้ชมนะคะเดินพื้นที่ใน ดูสวนด้านนอกกันก่อนบ้านหลังนี้นะคะเจ้าของดูแลดีมากเลยนะคะอายุเพียงแค่3 ปีเองค่ะคุณผู้ชมเหมือนบ้านใหม่เลย ตรงนี้นะคะก็จะเป็นทางเข้านะคะเป็นทางเข้าบ้านหลักนะคะอยู่ประตูหนึ่งด้านอยู่ด้านหน้าบ้านแล้วก็ตรงด้านนี้นะคะก็จะเป็นอีกหนึ่งทางค่ะคุณผู้ชมซึ่งเวลาเราจอดรถเสร็จแล้วนะคะเราก็สามารถที่จะเข้าทางด้านนี้ได้เลยนะคะนี่เลยอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งประตูนะคะนี่ก็ถือว่ามีเป็นแบบว่าสัดส่วนอย่างดีเลยค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวโบพาคุณผู้ชมนะคะมาชมสวนด้านหน้าบ้านกัน ถัดมานะคะเดี๋ยวเรามาชมพื้นที่สวนอีกหนึ่งมุมของตัวบ้านนะคะตรงด้านนี้นะคะคุณผู้ชมด้านหน้าบ้านนะคะอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งทางเข้าค่ะคุณผู้ชมตรงด้านนี้นะคะก็จะเป็นทางเข้าหลักนะคะตรงนี้ประตูนะคะก็เป็นประตูบานไม้สักเลยค่ะคุณผู้ชมแล้วก็ด้านนอกตรงด้านนี้นะคะก็จะมีพื้นที่นั่งด้วยนะคะตรงด้านนี้ก็เอาไว้เผื่อแบบว่านั่งรอคนในครอบครัวนะคะและก็ยังมีพื้นที่สวนหินนะคะจัดสวนไว้สวยงามมากเลยสะอาดเกลี้ยงมากเลยนะคะคุณผู้ชม และถัดมานะคะเชื่อมจากโซนของพื้นที่โรงจอดรถนะคะมายังด้านนี้ค่ะก็จะเป็นห้องเก็บของนะคะตรงด้านนี้นะคะห้องเก็บของก็จะเป็นประตูบานสไลด์นะคะมีพื้นที่เก็บของเป็นสัดเป็นส่วนอย่างดีเลยค่ะคุณผู้ชมพื้นที่ห้องเก็บของนะคะก็เอาไว้เก็บวัสดุนะคะช่างหรือทำสวนนะคะหรือห้องตรงนี้นะคะก็จะเป็นห้องควบคุมไฟฟ้าของตัวบ้านด้วยค่ะ และตัวบ้านนะคะก็มีพื้นที่นะคะกว้างขวางซึ่งบ้านหลังนี้นะคะท่านไหนนะคะอยากจะต่อเติมเพิ่มเติมอยากจะสร้างอีกหนึ่งหลังก็ได้นะคะทางเจ้าของค่ะท่านก็ได้เดินระบบทั้งน้ำทั้งไฟนะคะเดินยิงยาวเข้าไปพื้นที่ตรงที่ดินเปล่าด้านในนะคะก็จะสร้างได้อีกหนึ่งหลังเลยนะคะคุณผู้ชมถัดมาค่ะพื้นที่ตรงนี้ก็ยังมีมุมนะคะอันนี้ก็จะเป็นพื้นที่สวนนะคะจะสามารถทำอะไรเพิ่มเติมได้อีกหลายอย่างเลยนะคะแล้วก็ด้านนี้นะคะก็ยังมีอีกหนึ่งมุมเป็นพื้นที่โซนนั่งเล่นนะคะต้นไม้นะคะดูแลอย่างดีนะคะจัดเซตไว้อย่างดีเลยโบชอบแต่บ้านหลังนี้ก็คือเราอยู่ได้ทั้งวันเลยนะคะจะชวนเพื่อนๆนะคะมาสังสรรค์มาที่บ้านเนี่ยไม่เหงาเลยค่ะคุณผู้ชมแล้วก็ด้านนี้ค่ะก็จะเป็นพื้นที่ของ ห้องควบคุมระบบน้ำนะคะ ก็จะมีทั้งเครื่องกรองน้ำถังเก็บน้ำนะคะ ที่อยู่ห้องนี้แบ่งแยกสัดส่วนอย่างดีเลยนะคะ แล้วก็พื้นที่ตรงด้านนี้ก็ยังสามารถที่จะเก็บอุปกรณ์ได้ค่อนข้างเยอะครบครันเลยค่ะคุณผู้ชม นี่เลยนะคะ จัดสัดส่วนอย่างดีเลย ถัดมาค่ะ ก็เป็นพื้นที่สวนนะคะ ท่านไหนนะคะ อยากที่จะ ตกแต่งเพิ่มเติมหรือทำแบบว่าแบบชอบทำการปลูกต้นไม้นะคะ ปลูกพืชผักสวนครัวนะคะ ยังมีพื้นที่กว้างๆให้เรานะคะ ได้ทำกิจกรรมเยอะแยะเลยค่ะคุณผู้ชมนะคะ และก็ตรงด้านนี้นะคะ ก็มีพื้นที่สวนกว้างขวางนะคะ คุณผู้ชม เดี๋ยวโบเดินพาเดินรอบบ้านกันค่ะนะคะ มีต้นตาลนะคะ มีไว้ให้ แล้วก็มีปลูกต้นมะม่วงด้วยนะคะ พื้นที่โซนนี้นะคะ ก็ดินดีน้ำดีค่ะ ปลูกอะไรก็ออกดอกออกผลนะคะ มีต้นลำไยค่ะ คุณผู้ชม แล้วก็ด้านนี้เลยก็เป็นพื้นที่ของโซนสระว่ายน้ำนะคะสระว่ายน้ำระบบเกลือนะคะ ตรงขนาดความกว้างก็จะกว้างอยู่ที่ 4 เมตรนะคะ ลึกอยู่ที่ 8 เมตรค่ะ คุณผู้ชมก็ว่ายได้จุใจเลยนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะมีต้นดอกกุหลาบนะคะ ตรงด้านนี้แล้วก็มีต้นลีลาวดีไว้ให้นะคะ นี่เลย แล้วก็พื้นที่สีเขียวนะคะ รอบทิศทางเลย กว้างขวาง นี่เลยค่ะ อยากให้คุณผู้ชมได้เห็นแบบว่าบรรยากาศวิวรอบบ้านเลยนะคะ ด้านข้างบ้านตรงด้านนี้นี่นะคะ ก็จะปลูกนะคะ ต้นไทรเกาหลีนะคะ ติดรั้วไว้ให้เรียบร้อยเลยค่ะ บ้านของเรานะคะก็จะมีพื้นที่กว้างขวางเลยนะคะ จะมี2โฉนดค่ะ ซึ่งในโซนของตัวบ้านนะคะ ตรงพื้นที่ตรงด้านนี้นะคะ จะมีทั้งหมด 216 ตารางวาค่ะ คุณผู้ชม แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะคะ ซึ่งทางเจ้าของนะคะ ท่านก็จัดแบ่งสัดส่วนอย่างดีสำหรับโซนด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นโซนพื้นที่ของเอาไว้แบบว่ามีน้องนก มีแบบเป็นพื้นที่ของน้องหมาน้องแมวไว้เดินเล่นวิ่งเล่นนะคะ แยกสัดส่วนไว้ ซึ่งพื้นที่ตรงด้านนี้นะคะ เราก็ ก่อรั้วนะคะรั้วกั้นไว้ให้นะคะ ก็จะเป็นรั้วลวดเหล็กนะคะ คุณผู้ชม ตรงพื้นที่แผ่นดินตรงพื้นที่ดินตรงนี้นะคะ ก็อยู่ที่ 258 ตารางวาค่ะ คุณผู้ชม แล้วก็มุมด้านนี้นะคะ ก็ยังมีมุมห้องครัวอีกเพิ่มเติมนะคะ เผื่อว่าท่านไหนนะคะที่จะแบบว่าทำกิจกรรมแบบทำครัวหนักๆจริงจังก็ยังมีมุมหรือทำเป็นโซนแบบว่าห้องพื้นที่ตรงฝั่งด้านนี้ยังมีสำหรับให้พี่พ่อบ้านพี่แม่บ้านได้อยู่แบบจริงจังประจำได้เลยนะคะ แต่ตอนนี้นะคะทางเจ้าของเองค่ะ ท่านก็ทำเป็นในโซนของพื้นที่ของน้องนกเป็นบ้านน้องนกนะคะ คุณผู้ชมนะคะ ก็มีนกแก้วนกหลากหลายชนิดเลยนะคะ โอ้ได้ยินเสียงแบบเสียงธรรมชาติเลยนะคะ แล้วก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ พื้นที่สวนตรงด้านนี้นะคะ ก็มีทั้งต้น กะเพรานะคะ มีผักพืชผักสวนครัวนะคะ มีพริกนะคะ มีมะละกอค่ะ แล้วก็ยังมีต้นฝรั่งไว้ให้ครบพร้อมเลยนะคะ พื้นที่กว้างขวาง ที่ดินตรงด้านหลังโบตรงนี้ค่ะนะคะ พื้นที่ด้านหลังตรงนี้เราสามารถที่จะ สร้างบ้านอีกหนึ่งหลังเพิ่มเติมได้เลยนะคะ เพราะว่าทางเจ้าของเองเนี่ยท่านก็ได้ดึงระบบน้ำไฟนะคะ ต่อเข้ามายังพื้นที่ดินตรงนี้ให้เรียบร้อยเลยค่ะ สวัสดีค่ะ และเราก็เข้ามายังด้านในบ้านกันแล้วนะคะ คุณผู้ชม ตรงนี้นะคะก็จะเป็นทางเข้าอีกหนึ่งทางนะคะ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นทางเข้าหลักค่ะ ทางเข้าของตัวบ้านนะคะจะมี2ทาง ซึ่งเราสามารถเข้าทางนี้ก็ได้ หรือจะเข้าจากโซนของโรงจอดรถนะคะ เชื่อมตรงเข้ามายังโซนพื้นที่ตรงนี้ก็ได้ค่ะ คุณผู้ชมนะคะ ตัวของประตูบานไม้นะคะ ตรงประตูนี้ก็จะเป็นประตูบานไม้สักแท้เลยนะคะ คุณผู้ชม ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นโถงฟอเย่นะคะ เป็นโถงต้อนรับนะคะ ด้านซ้ายตรงนี้นะคะ ก็จะมีชั้นวางของนะคะ เอาไว้เก็บอุปกรณ์นะคะ คุณผู้ชม ตรงนี้ก็เป็นโซนหนึ่งนะคะ สามารถที่จะจัด decoration สวยๆได้แบบนี้เลยค่ะ คุณผู้ชม และที่สำคัญนะคะ ตรงด้านนี้ค่ะ ก็จะเป็นมุมตกแต่งก็คือบ้านเนี่ยจะออกแนว contemporary ผสมผสานกลิ่นอายงานไม้ ก็จะทำให้รู้สึกถึงความอบอุ่นนะคะ มีความโมเดิร์นผสมผสานไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะตกเป็นพื้นที่ตกแต่งนะคะ ก็จะมีตัวของตู้เก็บของตู้ชั้นวางของนะคะ decoration เฟอร์นิเจอร์สวยๆได้แบบนี้เลยค่ะ ถัดมานะคะ พอเราเดินมายังตรงด้านนี้ก็จะเป็นของโซน living area ค่ะ คุณผู้ชม living area นะคะ ก็จัดเซตได้ลงตัวมากๆเลยนะคะ ตรงของพื้นที่ living area ตรงด้านนี้นะคะ ก็จัดเซตโซฟานะคะ อย่างดีเลยคุณภาพดีเลย สามารถรองรับนะคะได้ 4-5 ท่านนั่งสบายๆเลยค่ะ พร้อมกับโต๊ะกลางนะคะเฟอร์นิเจอร์ด้านในนะคะ ก็จะเป็นงานไม้นะคะ เป็นงานไม้จริง แล้วก็เป็นงานไม้สักด้วยนะคะ จากบ้านถวาย ซึ่งบ้านถวายก็จะเป็น โซนพื้นที่ของขายเฟอร์นิเจอร์ชื่อดังในจังหวัดเชียงใหม่เลยนะคะ คุณผู้ชม ด้านนี้นะคะก็จะเป็นมุมของชั้นวางทีวีนะคะ มีทีวีจอแบนขนาดใหญ่นะคะ ติดตั้งไว้ให้ครบพร้อมเลยนะคะ แล้วก็เครื่องปรับอากาศมีให้เหมือนกันค่ะ ตรง living area ของเขานะคะ ก็จะได้รับวิวที่สวยงามด้านนี้เลยนะคะ ซึ่ง จะมีวิวตัวนี้นะคะก็จะเห็นสระว่ายน้ำนะคะ คุณผู้ชมนี่เลยเราสามารถที่จะเปิดนะคะ รับลมรับแสงธรรมชาติค่ะ และที่สำคัญนะคะ บ้านของเราก็ติดตั้งมุ้งลวดไว้ให้เรียบร้อยนะคะ กันแดดกันฝุ่นนะคะ กันฝุ่นกันแมลงค่ะ คุณผู้ชม แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ยิ่งเชียงใหม่นะคะ อากาศเย็นนะคะ เราแทบไม่ต้องเปิดแอร์เลยนะคะ คุณผู้ชมแล้วก็บ้านภายในเนี่ยก็จะตกแต่งด้วยกระจกนะคะ บานใหญ่รอบทิศทางได้รับแสงธรรมชาติเข้ามาอย่างดีเลยค่ะ คุณผู้ชมโซน living area ตรงด้านนี้นะคะ ก็เดินเชื่อมนะคะ สามารถที่จะลงเล่นน้ำได้เลยค่ะ ซึ่งตัวสระว่ายน้ำของเราก็เป็นสระว่ายน้ำระบบเกลือนะคะ เดี๋ยวโบจะพาคุณผู้ชมนะคะ พาเดินเล่นรอบบ้านกันอีกครั้งนะคะ เดี๋ยวเราชมภายในกันก่อนเนาะ นี่นะคะ แล้วก็ตัวของบานกระจกนะคะ ก็บานกระจกเนี่ยอลูมิเนียมนะคะ สีเขียวตัดแสงค่ะ ก็ไม่ทำให้แสงจ้ามากนะคะ ก็จะ กันแดดได้ด้วยนะคะ คุณผู้ชม โอเคค่ะ ถัดมาจากโซน living area มายังด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นโซนของ dining area ซึ่ง dining area นะคะ ก็สวยงามเช่นกันค่ะ รองรับนะคะได้ถึง 6 ท่านหรือ 8 ท่านได้เลยนะคะ ส่วนโต๊ะรับประทานอาหารนะคะ ก็เป็นโต๊ะรับประทานอาหารไม้จริงเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นเฟอร์นิเจอร์ไม้อย่างสวยงามเลยนะคะ ตัวของเก้าอี้นะคะ ก็จะเป็นเก้าอี้หนังอย่างดีเลยค่ะ ติดตั้งโคมไฟนะคะสไตล์โมเดิร์นไว้ให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็ด้านหลังโบตรงด้านนี้นะคะ ก็จะมีตัวของหน้าต่างบานสไลด์นะคะ ได้เห็นแสงธรรมชาติอย่างแบบว่าสวยเลย แล้วก็บ้านของเรานะคะ จะได้เห็นวิวนะคะ รอบทิศทางเลยวิวสีเขียววิวต้นไม้ ซึ่งตัวเจ้าของนะคะ ท่านก็ดูแลรักษาอย่างดีเลยเหมือนบ้านใหม่เอี่ยมมากเลยนะคะ แล้วก็ผ้าม่านนะคะ แล้วก็ติดตั้งผ้าม่านไว้ให้ครบพร้อมเลยนะคะ คุณผู้ชมค่ะ ถัดมาตรงด้านนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งนี่ อันนี้ก็แบบว่าเป็น texture สวยเลยนะคะ มีโซนตกแต่งค่ะ แล้วก็สำหรับนะคะท่านที่ชื่นชอบในการทำอาหารนะคะ ครัวนะคะจัดไว้ให้นะคะ ครบฟังก์ชันเลยค่ะ ตัวของ island นะคะ ก็เป็น island อย่างดีเลย ตรงนี้ก็จะเป็น top หินแกรนิตนะคะ top หินแบบเป็นลายหินอ่อนค่ะ มีเก้าอี้บาร์นะคะ3ตัวรองรับไว้ให้ เอาไว้นั่งทาน breakfast ดื่มเครื่องดื่มรับประทานอาหารตรงนี้ก็ได้นะคะ คุณผู้ชมติดตั้งโคมไฟชอบโคมไฟของที่นี่มากเลย เขาแบบเป็นแบบโทนออกสีดำเป็น loft นะคะ แล้วก็ modern ค่ะคุณผู้ชม และด้านนี้นะคะก็จะเป็นโซนของตู้เย็นนะคะ ตู้เย็นก็เป็นตู้เย็นขนาดใหญ่เลย 2 ประตูเลยใหม่เลยค่ะคุณผู้ชม ตัวเคาน์เตอร์ครัวนะคะ ตัวของครัวยุโรปนะคะ ก็จะเป็นรูป L shape นะคะคุณผู้ชม ตรงด้านนี้นะคะก็จะเป็นโซนซิงค์ล้างจาน ซิงค์ล้างจานก็มีให้ถึง 2 หลุมเลยนะคะ ด้านหลังโบตรงด้านนี้ก็จะมีตัวของ island ตรง เคาน์เตอร์ครัวตรงนี้ค่ะ ตรง top หินของเขาก็จะเป็น top หิน ลายหินอ่อนนะคะ คุณผู้ชมตะเตรียมไว้ให้ครบพร้อม งาน built-in ก็สวยงามเลยค่ะ คุณผู้ชมมีที่เก็บของไว้ให้แบบว่าจัดระเบียบเรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็ตัวของเตาแก๊สค่ะคุณผู้ชมโอ้โหตรงนี้นะคะ5 หัวเลยนะคะทำอาหารแบบจริงจังนะคะได้เลยนะคะทำกันพร้อมๆหลายเมนูได้เลยนะคะ นี่ก็ built-in ไว้ให้มี hood ดูดควันนะคะของแบรนด์เทก้าค่ะคุณผู้ชมนะคะ แล้วก็ไมโครเวฟนะคะบิวไว้ให้เรียบร้อย oven นะคะ จะทำอาหารยุโรปนะคะเบเกอรี่พิซซ่าขนมนะคะ อบอาหารนะคะ หลากหลายเมนูเลยค่ะนะคะ ก็ถ้าท่านไหนนะคะ ชื่นชอบการทำอาหารนะคะ ก็มีครัวแบบครบฟังก์ชันเลยนะคะ โซนด้านนี้ก็จะเป็นมุม decoration ค่ะคุณผู้ชม ถัดมานะคะ เชื่อมจากโซนของครัวตรงด้านนี้ค่ะ แล้วก็จะเป็นอีกหนึ่งมุมนะคะ ซึ่งตรงด้านนี้นะคะนะตอนนี้เจ้าของท่านทำเป็นในโซนของพื้นที่เก็บของแล้วก็พื้นที่ซักล้าง หากท่านไหนนะคะอยากจะมีแบบครัวอีกหนึ่งครัวเพิ่มเติมแบบแยกครัวไทยนะคะที่อยากจะแบบไม่อยากให้กลิ่นแบบฉุนในข้างในนะคะก็ตรงนี้ก็มีเพิ่มเติมซึ่งตรงนี้นะคะก็มีแบบว่าห้องกว้างขวางเลยนะคะซึ่งตอนนี้เราก็จะทำเป็นในโซนเก็บของนะคะแล้วก็ตรงนี้มีโซนของเครื่องซักผ้าค่ะคุณผู้ชมตรงด้านหลังนี้นะคะก็จะมีตัวของประตูบานสไลด์นะคะเปิดเชื่อมยังไปยังโซนสวนด้านหลังบ้านซึ่งตรงนี้นะคะก็ยังมีพื้นที่นั่งค่ะคุณผู้ชมมีมานั่งให้นะคะพื้นที่เฉลียงค่ะคุณผู้ชมอยากจะพามาชมตรงด้านนี้นิดนึงนะคะ นี่เลยนะคะก็จะเชื่อมจากโซนของที่ถัดจากโซน living area นะคะซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งมุม outdoor ค่ะนะคะที่เราสามารถที่จะเปลี่ยนบรรยากาศบางทีตื่นเช้ามานะคะอยากจะมาจิบกาแฟจิบชาเห็นบรรยากาศข้างนอกนะคะก็จะมีตัวของโต๊ะนะคะรับประทานอาหารตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะไม้จริงเลยนะคะคุณผู้ชมนี่แล้วก็ยังมีตัวของเคาน์เตอร์ครัวอยู่ด้านนี้เพิ่มเติมอีกซึ่งก็เหมาะเลยว่าถ้าเราจะทำกิจกรรมปาร์ตี้บาร์บีคิวกับครอบครัวหรือสมาชิกนะคะหรือเพื่อนนะคะก็สามารถที่จะมีมุมนะคะทำอาหารทำบาร์บีคิวตรงนี้ได้เลยนะคะมีตู้เย็นนะคะให้อีก1ตัวด้วยตรงนี้ก็จะมีตัวของซิงค์ล้างจานนะคะมีของเตาแก๊สไว้ให้อีก2หัวนะคะอุปกรณ์ครบครันเลยนะคะแล้วก็เนี่ยค่ะอยากให้คุณผู้ชมได้เห็นนะคะพื้นที่ตรงเฉลียงด้านหน้าบ้านตรงนี้ เชื่อมจากตรงสระว่ายน้ำตรงนี้เราสามารถที่จะวางเตียงนอนอาบแดดนะคะ 3-4 ตัวได้เลยค่ะคุณผู้ชมและก็โซนด้านนี้นะคะก็จะมีพื้นที่สีเขียวนะคะรอบเลยนะคะพื้นที่กว้างมากค่ะคุณผู้ชม ถัดมานะคะอีกฝั่งหนึ่งของตัวบ้านนะคะก็จะแยกค่ะตรงด้านนี้นะคะก็จะมี1ห้องนอนที่อยู่ชั้น1นะคะก็รองรับสำหรับเอาไว้เป็นโซนออฟฟิศก็ได้รองรับสำหรับ ท่านไหนนะคะที่มีคุณพ่อคุณแม่นะคะผู้สูงอายุนะคะท่านก็สามารถที่จะมีห้องนอนที่อยู่ชั้น1ได้เลยค่ะคุณผู้ชมนะคะแล้วก็มุมด้านนี้นะคะก็จะมีตัวของกระจกช่องแสงเข้ามายังตัวพื้นที่บ้านนะคะยังได้เห็นวิวสระว่ายน้ำค่ะแล้วก็ด้านนี้นะคะคุณผู้ชมก็จะมีห้องน้ำค่ะห้องน้ำตรงด้านนี้นะคะดีมากเลยไม่มีธรณีกั้นนะคะก็ตรงนี้สำหรับว่าอนาคตท่านไหนอย่างที่โบแจ้งนะคะมีผู้ปกครองเราก็สามารถที่จะมี <laughs> ผู้สูงอายุนะคะที่แบบสามารถใช้วีลแชร์เข้ามาได้เลยนะคะคุณผู้ชมแล้วก็พื้นที่ของห้องน้ำของเขาค่ะก็กว้างขวางเลยนะคะโซนของโถสุขภัณฑ์นะคะตัวของอ่างล้างมือค่ะแล้วก็พื้นที่โซนอาบน้ำนะคะก็มีแบบว่าจัดเซตให้ลงตัวส่วนตัวโถสุขภัณฑ์และอ่างล้างมือเราจะใช้ของแบรนด์คอตโต้นะคะตรงด้านนี้นะคะก็จะติดตั้งทั้ง rain shower hand shower ไว้ให้ครบพร้อมแล้วก็ระบบน้ำในบ้านของเราเนี่ยก็จะเป็นระบบหม้อต้มนะคะคุณผู้ชมก็จะมีทั้งระบบน้ำร้อนน้ำเย็นทั้งหลังเลยค่ะ ส่วนห้องนอนชั้น1นะคะคุณผู้ชมห้องนี้นะคะ ก็เหมาะรองรับเลยนะคะ ไว้เป็นโซนมุมห้องทำงานค่ะ พอเราเข้ามาแล้วนะคะ ตรงด้านนี้นะคะก็จะเป็นพื้นที่นะคะ เป็นแบบว่าชั้นวางของนะคะ เก็บอุปกรณ์ แล้วก็จะมีตัวของเก้าอี้โซฟานั่งไว้ตรงนี้ได้เลยนะคะ ห้องนี้นะคะก็มีทั้งเครื่องปรับอากาศนะคะ แล้วก็พัดลมไฟฟ้าไว้ให้ครบพร้อมมุมด้านนี้ค่ะ คุณผู้ชมก็สามารถที่จะเปิดนะคะ ไปยังโซนของสระว่ายน้ำได้เลยนะคะ นี่เลยเชื่อมกันได้เลยนะคะ คุณผู้ชม ออกจากโซนห้องน้ำแล้วนะคะ คุณผู้ชมมายังด้านนี้ค่ะ ก็จะเป็นพื้นที่นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเข้าได้อีกหนึ่งทางนะคะ ตรงนี้เขาก็จะเชื่อมกับโรงจอดรถนะคะ คุณผู้ชม เวลาฝนตกนะคะ เราก็จอดรถแล้วก็เข้าทางนี้ได้เลยนะคะ โอเค ประตูนะคะก็จะเป็นประตูบานไม้สักแท้เลยค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะก็จะเป็นอีกหนึ่งมุมตกแต่งนะคะ ก็จะมีชั้นวางของนะคะ decoration นะคะ ตกแต่งของอยู่ที่บ้าน แล้วก็มุมด้านนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งมุมนะคะ ไว้นั่งเล่นนั่งอ่านหนังสือค่ะ แล้วก็ตรงใต้บันไดตรงด้านนี้ก็จะเป็นห้องเก็บของนะคะ ฟังก์ชันบ้านนะคะ ลงตัวมากเลยนะคะ มีพื้นที่นะคะ เก็บของจัดเป็นสัดเป็นส่วนดีเลยค่ะ คุณผู้ชม และด้านนี้นะคะก็จะเป็นทางขึ้นไปยังชั้น 2 นะคะ ตัวของบันไดก็จะเป็นบันไดไม้จริงนะคะ คุณผู้ชมแล้วก็จะเป็นไม้แดงนะคะ ตัวของราวจับก็เป็นไม้จริงเช่นกันค่ะ เดี๋ยวตามบัวขึ้นไปชมชั้น 2 กันค่ะ บันไดทางขึ้นของบ้านหลังนี้นะคะ คุณผู้ชมก็กว้างขวางเลยค่ะ แล้วก็ตัวของแผ่นตรงพื้นที่เหยียบตรงนี้นะคะ ก็เหยียบได้เต็มฝ่าเท้าเลยค่ะ คุณผู้ชมนะคะ ฟังก์ชันชั้น 2 นะคะ ก็จะมีทั้งหมด 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำในตัวด้วยกันนะคะ แล้วก็ตัวของพื้นของชั้น 2 นะคะ ก็จะทำด้วยเป็นวัสดุของกระเบื้องลายไม้ค่ะ คุณผู้ชม ฟังก์ชันห้องแรกของชั้น 2 จะอยู่ทางด้านนี้นะคะ ประตูทุกบานนะคะ ก็จะเป็นประตูบานไม้สักเลยค่ะ คุณผู้ชม ห้องนี้นะคะก็ถือว่ากว้างขวางเลยนะคะ คุณผู้ชม ห้องนี้ก็ เป็น1ห้องนอนและมีห้องน้ำในตัวพอเราเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะเป็นโซนพื้นที่ของตู้เสื้อผ้า built-in นะคะ ซึ่งห้องนี้ทางเจ้าของก็แทบจะไม่ค่อยได้ใช้เลยนะคะ คุณผู้ชมค่ะ ถัดมาตรงด้านนี้นะคะ ก็จะมีโซนตรงนี้เราสามารถที่จะปิดแบบว่าผ้าม่านหรือฉากอะไรกั้นก็ได้นะคะ เพิ่มเติมค่ะ แล้วก็เชื่อมมากันตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นมุมพักผ่อนค่ะ ก็เซตเตียงนอนตรงนี้ก็จะเป็นของไซส์แบบ queen size เลยนะคะ แล้วก็ตัวของห้องนอนนะคะ กระจกช่องแสงธรรมชาตินะคะ เข้ามาตัวห้องได้ดีเลยค่ะ คุณผู้ชมมีตัวของมุ้งลวดนะคะ กันฝุ่นกันแมลงค่ะ แล้วก็ตัวของกระจกบานใหญ่เลยนะคะ ตรงห้องนี้นะคะ เขาก็จะมีระเบียงค่ะ ที่สามารถเดินเชื่อมนะคะ ออกมานะคะ ดูวิวด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นวิวสระว่ายน้ำเป็นวิวสวนค่ะ คุณผู้ชมอยู่ที่นี่นะคะ จะได้ยินเสียงนกเสียง <laughs> แบบเสียงธรรมชาติอยู่ตลอดเลยนะคะ โอเคค่ะ ถัดมานะคะ ตรงมุมด้านนี้ก็จะเป็นพื้นที่ของชั้นวางทีวีนะคะ ชั้นวางทีวีก็มีให้ครบพร้อมพร้อมกับทีวีจอแบนเลยนะคะ แล้วก็ห้องของเรานะคะ ก็จะติดตั้งเครื่องปรับอากาศไว้ให้เรียบร้อยนะคะ และถัดมาตรงด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำก็ถือว่าจัดเซตไว้ลงตัวเช่นกันค่ะ กว้างขวางเลยนะคะ สะดวกสบายมีห้องน้ำในตัวทุกห้องนะคะ โถสุขภัณฑ์ค่ะ อ่างล้างมือเราใช้ของแบรนด์คอตโต้นะคะ แล้วก็พื้นที่โซนเปียกตรงด้านนี้นะคะ ก็ติดตั้งทั้ง rain shower hand shower มีทั้งระบบน้ำร้อนน้ำเย็นนะคะ ทั้งหลังค่ะ ห้องก็กว้างขวางเลย แล้วก็ตัวของกระเบื้องของห้องน้ำเนี่ยก็ถือว่าออกมาแบบ modern loft นะคะ เป็นโทนสีแบบกระเบื้อง สีเทานะคะ เป็นลายหินอ่อนสีเทาค่ะ สวยเลย ถัดมานะคะก็มารับชมในส่วนของโซนห้อง Master Bedroom กันค่ะ เข้ามาในโซนห้อง Master Bedroom กันแล้วนะคะ พื้นที่ของโซนแรกที่เราจะพบก็คือตู้เสื้อผ้า built-in นะคะ เป็น Walk-in Closet ค่ะคุณผู้ชม ทั้งด้านขวาและด้านซ้ายนะคะ ก็ built-in ไว้ให้สวยงามเลย ใส่เสื้อผ้าได้จุใจเลยนะคะ แล้วด้านนี้ก็จะมีโต๊ะเครื่องแป้งไว้ให้นะคะ คุณผู้ชมก็ถือว่าตัวของงาน built-in ก็เป็นมัน built-in อย่างดีเลยนะคะ ถัดมาก็จะเป็นโซนของมุมพักผ่อนมุมเตียงนอนค่ะคุณผู้ชม ซึ่งตัวของเตียงนอนนะคะ ก็จะเป็นเตียงนอน built-in อย่างดีเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นขนาด king size เลยนะคะ หัวเตียงก็จะ built-in ไว้ให้เช่นกันนะคะ มีทั้งตัวของโคมไฟนะคะ ติดตั้งไว้ให้ครบพร้อม แล้วก็ด้านขวาด้านซ้ายก็จะมีโต๊ะข้างเตียงไว้ให้นะคะ กระจกช่องแสงนะคะ ได้รับแสงธรรมชาติอย่างดีเลยค่ะ แล้วก็มีเครื่องปรับอากาศไว้ให้ครบพร้อมนะคะ ส่วนปลายเตียงตรงด้านนี้นะคะ ก็จะมีตัวของชั้นวางทีวี มีทีวีจอแบนขนาดใหญ่นะคะรองรับไว้ให้ค่ะ และเชื่อมกันนะคะ ก็จะเป็นโซนของห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำนะคะ ก็เป็นห้องน้ำ Master Bedroom นะคะ ซึ่งตัวของ Master Bedroom นะคะ ก็มีพื้นที่ที่กว้างขวางเลยค่ะคุณผู้ชม ตัวของเคาน์เตอร์อ่างล้างหน้าของเขานะคะ ก็แบบว่าขนาดไซส์ใหญ่เลยนะคะ ก็ built-in ไว้ให้ครบพร้อมนะคะ มีทั้ง rain shower hand shower ไว้ให้นะคะ แล้วก็ยังมีตัวของโซนอ่างอาบน้ำไว้ให้ครบพร้อม ส่วนโถสุขภัณฑ์ของบ้านหลังนี้นะคะ เขาก็จะเป็นของแบรนด์คอตโต้แบบอัตโนมัติเลยค่ะคุณผู้ชม ออกจากโซนห้องน้ำนะคะ มายังด้านนี้ค่ะ ก็จะเป็นพื้นที่ระเบียงนะคะของห้อง Master Bedroom ระเบียงห้องนอน Master Bedroom นะคะ กว้างขวางมากเลยค่ะคุณผู้ชมนะคะ สามารถทำห้องได้เพิ่มอีกหนึ่งห้องเลยนะคะ ซึ่งตัวของระเบียงห้องนี้นะคะ เราสามารถที่จะทำเป็นมุมพื้นที่ออกกำลังกายก็ได้นะคะ จะวางโต๊ะกาแฟนะคะ เล็กๆ ไว้ตรงนี้ก็ได้ค่ะ หรือจะแบบว่าเป็นแบบโซนโยคะนะคะ คุณผู้ชม ตรงนี้ก็จะได้เห็นวิวสีเขียวเลยค่ะ คุณผู้ชม บ้านหลังนี้ดีอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือทางเจ้าของเนี่ยท่านจัดสัดส่วนไว้อย่างดีเลย จะมีพื้นที่ที่ดินที่อยู่ด้านหลังเนี่ย200 กว่าตารางวาเลยนะคะ ถ้าท่านไหนนะคะที่มีน้องหมาน้องแมวหรือมีสัตว์เลี้ยงเนี่ยเรามีพื้นที่สวนให้เขาได้วิ่งแบบจริงจังเลยค่ะคุณผู้ชม แล้วก็เราเดินมายังด้านนี้นะคะ ก็จะเห็นกับเพื่อนบ้านนะคะ ซึ่งบ้านนะคะก็จะไม่ติดกันค่ะคุณผู้ชมนะคะ ก็จะได้รับความเป็น private ส่วนตัวด้วยนะคะ นี่เลย ตรงมุมมองด้านนี้ก็จะเห็นพื้นที่สีเขียวรอบเลยค่ะ และเราก็รับชมบ้านกันจนครบจบหมดแล้วนะคะ คุณผู้ชมสำหรับบ้านหลังนี้ค่ะ การเดินทางจากสนามบินนะคะ ใช้ระยะเวลาเพียงแค่ 25 นาทีเท่านั้นเองค่ะ จะไปยังโซนอุทยานแห่งชาติพืชสวนโลกนะคะ 15 นาที และโซนนั้นนะคะก็จะมีทั้งร้านอาหารนะคะ หรือจะไปบิ๊กซีแมคโครก็ประมาณ 20 นาทีเองค่ะ แล้วก็บ้านหลังนี้นะคะ ใกล้กับแกรนด์แคนยอนนะคะสวนน้ำขนาดใหญ่เพียงแค่ 300 เมตร ร้านค้าร้านคาเฟ่ชื่อดังโซนอำเภอหางดงนะคะ อยู่ใกล้ๆบ้านเท่านั้นเองค่ะ และบ้านค่ะมาพร้อมกับเนื้อที่ดินขนาดใหญ่เลยค่ะ 1 ไร่กับ 73 ตารางวาค่ะ มาพร้อมกับตัวบ้านขนาดใหญ่เช่นกันนะคะ 380 ตารางเมตร เป็นบ้านสไตล์โมเดิร์น ฟังก์ชันบ้านค่ะ 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ พร้อมกับสระว่ายน้ำส่วนตัวและมีเฟอร์นิเจอร์ครบครัน และงาน built-in ให้ครบพร้อมนะคะสำหรับท่านไหนค่ะ สนใจที่จะนัดชมบ้านหลังนี้ก็โทรหาโบโดยตรงได้เลย add ไลน์มาคุยกับเราก็ได้นะคะ @Kumuang ค่ะ ท่านไหนค่ะมองหาอสังหาริมทรัพย์ในจังหวัดเชียงใหม่เพิ่มเติมนะคะ ติดตามจากเว็บไซต์เราได้ค่ะ www.kumuangproperty.com สำหรับวันนี้โบและทีมงานขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ